เคลียร์ใจแม่ผัวลูกสะใภ้เจนนี่น้ำตาคลอซึ้งคำพูดแม่สามีเคยกังวลดราม่าจะไปไม่รอด เรียกได้ว่าเคลียร์ใจแม่ผัวลูกสะใภ้ค่ะเมื่อเจนนี่รัชนกได้เปิดใจน้ำตาคลอสุดซึ้งได้ยินแม่สามีพูดแบบนี้ไม่ตัดสินจากดราม่าครอบครัวยิวเผยเคยกังวลดราม่าถี่กลัวไปไม่รอดค่ะเมื่อถามคุณแม่ยิวว่าตอนนั้นที่ลูกชายคบกับเจนนี่ดังเรื่องดราม่าตอนนั้นที่บ้านเป็นยังไงบ้างคุณแม่ตอบว่าก็รู้สึกเหมือนกันกลัววิตกกังวลตอนนั้นเขากำลังเริ่มทำงานเป็นตำรวจพอมีกระแสแม่ก็ถามน้องยิวว่าแล้วลูกจะยังไงเขาก็ตอบว่าแม่ไม่ต้องสนใจแม่ไม่ต้องเครียดนะแม่ก็บอกว่าถ้าลูกรักใครแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแล้วลูกปรับตัวเข้ากันได้แม่ก็โอเคถามว่าตื่นเต้นไหมที่เราได้ลูกสะใภ้เป็นเจนนี่ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ด้วยความที่เคยติดตามเขาพอเจอดราม่าแม่ก็วิตก ถามว่าพอวิตกตอนเจอกันช่วงแรกมีอารมณ์แบบแม่ผัวลูกสะใภ้ไหมไม่มีค่ะแม่เป็นคนที่ถ้าลูกบอกว่าสนใจผู้หญิงคนนี้เขารักแม่ก็ยินดีด้วยถามว่าพอเจอกันแล้วลูกสะใภ้คนนี้ถูกใจแม่ไหมถูกใจค่ะเขาเป็นคนง่ายๆไม่ซับซ้อนพูดอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมาซึ่งถามเจนนี่ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่คุณแม่พูดถึงเราแบบนี้มันก็อบอุ่นน้ำตาคลอเลยเพราะว่าเราเหมือนมีครอบครัวใหญ่หนูสามารถคุยกับพี่นกได้ทุกเรื่องบางทีเจอข่าวเจอเรื่องไม่ดีหนูก็ทักไปคุยขณะคนทั้งโซเชียลพยายามทักมาเรื่องว่ามันเป็นยังไงหรอแต่ครอบครัวยิวไม่เคยอะไรเลยมันจะมีกลุ่มไลน์ครอบครัวที่หนูอยู่ในนั้นด้วยก็จะมีข้อความส่งว่าสู้ๆนะลูกเจนเจนเป็นยังไงบ้างไม่มีข่าวแบบนี้จริงไหมเขาไม่เคยถามหนูเลยจนถึงวันนี้เขาก็ยังไม่เคยถามเลยว่าข่าวที่ออกมาเป็นยังไงคือเขาสัมผัสเอาจากปัจจุบันจนถึงตอนนี้เขาก็จะให้คำที่ฮีลใจความเป็นจริงที่ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นใจเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวเรามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเจนนี่กล่าวค่ะ